ขับสองมือรถน่ะนะเขาไปขับมือเดียวหรอก
ถอยหลังถอยหลัง
จับมือเดียวทั้งตัว
ไป
เปิดเพลงเปิดเพลง
นินจาจะงงแล้วนินจา
ก็ล่ะ
เออพูดอ่ะพูดอ่ะ
โยกกันโยกกันโยกโยก
โยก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  เอาโยกหน่อย โยกหน่อยโยกหน่อย เอาโยกได้ไหมล่ะ
ถอยนินจาพ่อ เดินหน้า ตรงมา ตรงตรงตรงนี้
จำตึง
พูดเอ้ยนาเชิด
ปากลูกปาก
นาเชิด
เปิดเพลงอีกนินจาเปิดเพลงเดียว อันแรกอันแรก
เพลงไว
เอาอีกเพลงหนึง เอาอีก
ทะลึ่งดีว่ะ
เอาอีกเอาไหม
ทะลึ่งดีว่ะ
เพลงเก่า
ปากเว่อร์เสื้อมืดเลยล่ะ
เอานี่ละ
กันคืออามกับผู้ดีส่วนตัว
ปากเว่อร์เลย ปากเว่อร์เสื้อมืดเลยน่ะ
โอ้คนผู้ดีคืออาตัวเนี่ย พูดเหรอเนาะโอ้ยพี่พี่
ไปเอาสติกเกอร์มาติด จากอันนึง วัยรุ่นหวยไข่ อันน้องพี่เป็นวัยรุ่นหวยไข่เนาะ เอามาเลยอันนึงอ่ะ
เอา
อะไรอะยาย เข้ามาเหรอ
อืม
มาแล้ว
พวน วัยรุ่นห้วยไข่
ๆเอาบ่ละสติ๊กเกอร์บ่
มีอาการเป็นยังไงสิ
เสียน้อยลูกเสียน้อย
ตอบสิ เสีย
ลูกเสียสมศักดิ์ ว่า
ตอนนี้พ่อขวบยังก็จะมันโพดหลายพี่เอ้ย
ตรงมาบ่ยางไม่ขาดยางยางเลยบ่ค่อยยาง
พูดน่ะ อะไรเลย
บ่ทันใจ ไป
ได้อารมณ์บ่ได้นานนะ หืม
เอาโยกโยกโยก
ให้เบิ่งแน่เร็ว
เออโยกโยกแรงแรง เอาโยกแรงแรง
เอา
เอาลุกขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเอายืนขึ้นโยกกันเร็ว เอาเปิดเพลงต่อ
เหมือนไหมลูก
อ่ะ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 
เอาโตโต
ไอ้อย่างจัง
เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
เอายืนยืนขึ้นเอายืนขึ้น
ยืนเกิน
อ้ำอ้ำอ้ำ <laughs> โอ้ลองเพลงมาได้เลยเนี่ยคนน่ะ เอาลองซอยเขาแล้วเร็ว
ยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อน
โอ้โอ้โอ้มันมา
อ่ะน้องพี่ยืนขึ้นน้องพี่ยืนขึ้นเออยืนขึ้น
หิวน้ำบ่ พ้นน่ะ เอายืนแล้วจะจะ
เอาเต้นมานี่เต้นเอาเต้นเอาเปิดเพลงเปิดเพลง
มาทำไมล่ะ
เอาเต้นเออ
ตื้อตื้อตื้อ เอ้าเอ้าเอ้า โอ้ยืนร้องเพลงกันเลย
เอาสายหน่อยสายหน่อย
จ้าเรื่อยๆนี่เปีย
สายหน่อยเร็ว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  เอาสายสายสาย
ว่ามันนักร้องอยากกินน้ำเหรอติ กินบ่น้ำ
นักร้องอยากกินน้ำไป
ปวด ปวดล้างมือได้บัดเบิ้ง
โอ้โต